สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดยอดคนตายสูงเจี๊ยบ โสภิตนภาขอส่งใจให้ครอบครัวที่สูญเสียช่วยเท่าที่ทำได้จะผ่านไปด้วยกันข่าวยอดผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตจากโควิดเพิ่มขึ้นทุกวันด้านดาราและผู้จัดคนสวยเจี๊ยบ โสภิตนภาก็ได้ออกมาโพสต์ขอเป็นหนึ่งกำลังใจให้ผู้สูญเสียเผยว่าขอส่งแรงใจให้ทุกครอบครัวที่สูญเสียด้วยค่ะหลายวันมานี้มีทั้งคนใกล้ตัวมากๆที่สูญเสียคนที่รักแบบกระทันหันยอดผู้เสียชีวิตในประเทศก็เยอะเหลือเกินขอให้เราทุกคนผ่านเรื่องราวอันโหดร้ายในวันนี้ไปด้วยกันนะคะช่วยเท่าที่ทำได้ในทุกๆวันกราบขอบพระคุณคุณหมอคุณพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์และทุกคนที่เราอาจไม่เห็นที่เหนื่อยและเสียสละมากๆเพื่อพวกเราขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ